สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินปากช่อง วิวภูเขาล้อมรอบ หน้ากว้างติดถนนลาดยางถึง 300 เมตร บนเนื้อที่ 8 ไร่ 3 งาน 30 ตารางวา ที่ดินอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองน้ำแดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์นส.3 ก ครุฑเขียว สามารถยื่นออกโฉนดครุฑแดงได้ แปลงติดกันจะเป็นโฉนดครุฑแดงแล้ว เลขที่โฉนด 78734 แปลงที่ดินของเราส่วนใหญ่จะเป็นไร่มะขามหวานและมะม่วงแก้วขมิ้น นอกจากนี้ยังปลูกต้นทุเรียนและไม้ผลอื่นๆอีกเล็กน้อย ด้านหน้าอยู่ติดกับถนนลาดยางยาว 300 เมตร ยาวลงไปถึงท้ายแปลงประมาณ 40 เมตร ด้านท้ายของแปลงที่ดินจะอยู่ติดกับถนนคอนกรีต แปลงเกษตรของ CP ยาวตลอดแนว ที่ดินของเราจะมีลักษณะสโลปจากด้านหน้าลงไปยังด้านท้าย แปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศเหนือ ฝั่งตรงกันข้ามจะเป็นไร่น้อยหนาเพชรปากช่องติดกับภูเขา นี่ก็จะเป็นในส่วนของบรรยากาศของแปลงที่ดินนะครับ ให้เห็นภูเขาล้อมรอบ 360 องศาทีเดียวครับ บรรยากาศดีอย่างแน่นอน ท่านใดที่กำลังมองหาแปลงที่ดิน บรรยากาศโอบล้อมด้วยภูเขายังไงลองพิจารณาดูได้นะครับ ที่ดินของเราจะมีไฟฟ้าประปายาวตลอดแนว อยู่บริเวณเชิงเขา มีวิวภูเขาล้อมรอบ สลับซับซ้อนเป็นมิติที่สวยงามจริงๆครับท่านผู้ชม ที่ดินของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลหนองน้ำแดง อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา พื้นที่บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเกือบ 500 เมตร อยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอปากช่องหลายแห่ง การเดินทางสะดวกสบายอย่างแน่นอน ที่ดินอยู่ห่างจากถนนลาดยางทางหลวงชนบทหมายเลข 1016 เส้นมวกเหล็กเขาใหญ่ประมาณ 3.8 กิโลเมตร อยู่ห่างจากถนนธนรัตน์ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2090 ประมาณ 15 กิโลเมตร อยู่ห่างจากศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ประมาณ 16 กิโลเมตร ห่างจากถนนมิตรภาพประมาณ 12 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครเพียงแค่ 150 กิโลเมตรเท่านั้นเอง สามารถขับรถไปกลับได้อย่างสบายๆครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้บนเนื้อที่ 8 ไร่ 3 งาน 30 ตารางวา โอบล้อมไปด้วยภูเขารอบด้าน บรรยากาศดี เหมาะสำหรับสร้างที่พัก สร้างรีสอร์ท โฮมสเตย์ สร้างบ้านสวน ทำสวนผลไม้ สวนทุเรียน หรือจะมาจัดล็อกแบ่งขาย หรือจะสร้างบ้านขายก็ได้นะครับ เนื่องจากที่ดินแปลงนี้มีหน้ากว้างติดถนนลาดยางยาวถึง 300 เมตรกันเลยทีเดียวครับ เจ้าของต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ 4 ล้านบาท ราคานี้สามารถต่อรองได้อีกนะครับ และค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์คนละครึ่งครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติม ขอพิกัดนัดดูแปลงที่ดินได้ 0814133164 เพื่อเกิดความชัดเจนและได้อรรถรสในการดูแปลงที่ดินมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวยังไงเราไปดูพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินกันต่อเลยดีกว่านะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ณแปลงที่ดินแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของถนนลาดยางหน้าแปลงที่ดิน แนวเขตแปลงที่ดินนะครับ ด้านข้างจะเริ่มจากประตูรั้วสีเขียวตรงนี้แหละครับ ยาวลงไปด้านท้ายแปลงก็ประมาณ 73 เมตร แนวเขตที่ดินด้านหน้าแปลงที่ดินของเราก็จะล้อมรั้วลวดหนาม ยาวตลอดแนวถนนลาดยาง 300 เมตรทีเดียวเลยครับ และในฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นสวนน้อยนา ถัดไปด้านหลังสวนน้อยนาจะอยู่ติดกับภูเขาครับ อยู่ตรงนี้นะครับบรรยากาศดีอย่างแน่นอนโอบล้อมด้วยภูเขารอบด้านขอให้ท่านผู้ชมได้เห็นตามภาพเลยนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถที่จะขอพิกัดแวะมาดูแปลงที่ดินได้นะครับ เดี๋ยวยังไงจะขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ ขับรถพาชมพาทัวร์แปลงที่ดินนะครับ เนื่องจากแปลงที่ดินของเรานั้น จะมีขนาดยาวถึง 300 เมตรนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าในส่วนของไฟฟ้านั้นอยู่หน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้ว และมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านข้างแปลงที่ดินฝั่งทางด้านทิศตะวันตกจะอยู่ตรงนี้แหละครับ ที่ดินของเราก็จะล้อมรั้วลวดหนามรั้วรอบขอบชิดนะครับ แนวเขตฝั่งด้านข้างทางด้านทิศตะวันตก ยาวลึกลงไปทางด้านท้ายแปลงก็ประมาณ 40 เมตร จะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ แปลงที่ดินของเรานะครับก็จะปลูกมะม่วงแก้วขมิ้นและก็มะขามหวาน และก็จะมีในส่วนของไม้ผลอื่นๆอีกเล็กน้อย ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อขอพิกัดขอรายละเอียดมาดูที่ดินได้นะครับ 0814133164 นี่ก็จะเป็นในส่วนของ ด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ได้ทำมาสุดทางแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ